ชัน ฉือ เจี้ย หลี่ เจี๋ย ระเบียบกราบเข้าคารวะ กราบอำลา ชัน ฉือ เจี้ย หลี่ เจี๋ย ระเบียบกราบเข้าคารวะ กราบอำลา พิธีกรเอก พิธีกรโท เริ่มต้น จั่วอี กุย 明明上帝五叩首，一叩再叩三叩四叩五叩首，诸天神圣三叩首，一叩再叩三叩首，弥勒祖师三叩首，一叩再叩三叩首，南海古佛一叩首，一叩首，活佛师尊一叩首，一叩首，夜会菩萨一叩首，一叩首，师尊一叩首，一叩首，师母一叩首，一叩首，点传师一叩首，一叩首，引导师一叩首，一叩首，前贤大众一叩首，一叩首，起坐一三界礼毕，放手鞠躬退。ชัน ฉือ เจี้ย หลี่ เจี๋ย ระเบียบกราบเข้าคารวะ กราบอำลา พิธีกรเอก พิธีกรโท เริ่มต้น จั่วอี กุย 明明上帝五叩首，一叩再叩三叩四叩五叩首，诸天神圣三叩首，一叩再叩三叩首，弥勒祖师三叩首，一叩再叩三叩首，南海古佛一叩首，一叩首，活佛师尊一叩首，一叩首，夜会菩萨一叩首，一叩首，师尊一叩首，一叩首。师母一叩首，一叩首。点传师一叩首，一叩首。引导师一叩首，一叩首。贤贤大众一叩首，一叩首。起作一三界礼毕，放手鞠躬退。 ชัน ฉือ เจี้ย หลี่ เจี๋ย ระเบียบกราบเข้าคารวะ กราบอำลา พิธีกรเอก พิธีกรโท เริ่มต้น จั่วอีกุย 明明上帝五叩首，一叩再叩三叩四叩五叩首。诸天神圣三叩首，一叩再叩三叩首。弥勒祖师三叩首，一叩再叩三叩首。南海古佛一叩首，一叩首。活佛师尊一叩首，一叩首。夜会菩萨一叩首，一叩首。师尊一叩首，一叩首。师母一叩首，一叩首。点传师一叩首，一叩首。引导师一叩首，一叩首。贤贤大众一叩首，一叩首。ในกรณีที่เราจะกลับ ให้เราใช้คำว่าฉือเจี้ยนะครับ หลังจากที่เราฉือเจี้ยเสร็จสุดท้ายเราก็บอกว่าฉีจั่วอีฉือเจี้ยหลี่ปี้ฟั่งโสจีกงทุย ตรงนี้ในกรณีที่เราจะกลับนะครับหากมีอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมอยู่ที่พุทธสถาน ต้องกราบอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมอีกหนึ่งกราบดังนี้นะครับ ฉี จั่วอี จ้ายกุย เซี่ยง เตี่ยนฉวนซือ ชันเจี้ย อีโคโส พิธีกร โทก็จะบอกว่าอีโคโสก็คือหนึ่งกราบนะครับ จากนั้นก็ฉีจั่วอี ชันเจี้ยหลี่ปี้ฟั่งโสจิกงทุย กรณีนี้ เป็นกรณีที่เราเพิ่มเติมหากว่ามี อาจารย์เตี่ยนชวนซือ อยู่ที่พุทธสถาน ถ้าหากว่าเรา จะกลับ ก็ใช้คำว่า ฉือเจี้ย เหมือน ตอนที่เราฉือเจี้ย เหมือนเดิมนะครับ หากว่ามีอาจารย์ถอดถ้อยเบิกธรรมตั้งแต่สองท่านขึ้นไป ให้เราใช้คำว่าเก้อเว่ยเตี่ยนฉวนซือ กราบส่งกราบเสร็จ แล้ว กล่าวรับส่งองค์การสวรรค์ว่า โฮ่เสียเซี่ยง เก้อเว่ยเตี่ยนฉวนซือ ชันกัวเจี้ยแล้วก็โค้งหนึ่งคำนับ ถ้าหากว่าเราจะกลับเราก็ใช้คำว่า โฮ่เสียเซี่ยงเก้อเว่ยเตี่ยนฉวนซือ ฉือกัวเจี้ยผมโค้งหนึ่งคำนับ กรณี เราอยู่ที่พุทธสถาน อาจารย์มาให้ใช้คำว่าเจียเจี้ย อาจารย์กลับใช้คำว่าทรงเจี้ย นะครับ ขอบคุณครับ ส่วนไหนที่ยังไม่เข้าใจ ให้เราใช้ปฏิบัติ ในตัวจริงนะในตัวใน ที่เราเจอ จริงๆนะครับเราใช้งานจริงตอนนั้นเราจะเข้าใจ ตอนนี้ให้เราศึกษาตรงนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ